ทะเลสาบดาวตก ความแค้นระหว่างตระกูลหนิงและตระกูลชู ได้มีมาอย่างยาวนานแล้ว แต่ละตระกูลต้องส่งคนมาตัดสินชีวิตและความตายอย่างน้อยทุกๆสิบปี มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่สามารถรอดออกมาจากที่นี่ได้ในวันนี้ ตระกูลหนิงจะส่งหนิงเต่ายู่ บุตรชายคนที่สองของนิกายออกมา
อ้าย คุณชายหนิง คุณชายหนิง
หนิงเต่ายู่ เฮือ แล้วทำไมเองต้องเหยียบหน้าข้าด้วยฟ้า ฮึมขอแอคหน่อยนะ ตระกูลของพวกแกน่ะ มีแต่พวกขยะทั้งนั้นแหละ เราไม่มีโอกาสชนะมันได้เลย ประมุขชู่ อย่ามีความคิดแบบมันนะ เอ้ย เหม็นขี้หน้ามันจริงๆ มึงจะแอคทำไมเนี่ย ตระกูลหนิงได้ส่งปรมาจารย์ชั้นในของนิกายมา หนิงเต่ายู่คืออัจฉริยะของลัทธิเต๋ารุ่นเยาว์ ตระกูลหนิงต้องการเอาชนะการแข่งขันนี้ ข้าไม่รู้ว่าบุรุษคนไหนที่โชคร้ายกำลังจะตายกัน ใช่แล้ว ตระกูลหนิงยังสวมชุดเกราะปีศาจที่ตกทอดมาจากตระกูลของพวกเขา และมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเอาชนะเขาได้ในนิกาย ซูหลีเหลียง ออกมาตายซะ ฉันชื่อปิงเย่ และฉันเป็นนักเล่นเกมที่เชี่ยวชาญ ดังนั้นฉันจึงมีชื่อเล่นว่า อัจฉริยะแห่งลัทธิเต๋า ฉันเล่นเกมเกมหนึ่ง และบัญชีของฉันจะได้รับการกู้คืนหลังจากปิดเซิร์ฟเวอร์ อย่างไรก็ตามในกระบวนการเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ฮึ บริษัทเกมขยะเฮงซวย สถุนหมาเหมือนนายกกูเลย ฉันได้ท่องไปในโลกแห่งจินตนาการแห่งนี้ ตระกูลซูส่งผู้ท้าชิงอีกคน ซูหลีเหมียง ออกไป ถ้าเจ้าไม่ระวัง เจ้าก็จะได้รับบาดเจ็บเอานะ พรึบพรึบ ซูหลี่เหมียง ปิงเย่ งานอดิเรกเล่นเปียโน ดอกไม้ และนก วันนี้เหมาะสำหรับการนอนกลางวันจริงๆ ตระกูลชูจะส่งชายชราออกไปตายจริงหรือ ชายชราคนนี้หมกมุ่นอยู่กับดอกไม้ นก และภาพวาดศิลป์ตลอดทั้งวัน เขาเป็นเพียงความอัปยศของนิกายปีศาจ รอบนี้มาพนันกันว่าไอ้แก่นี่จะทนได้สักกี่หมัดก่อนตาย การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้แห่งชีวิตและความตาย และผู้ชนะจะได้รับรางวัลเป็นสวนบนเกาะหมิงชู คุณหญิงฉินและนางบำเรอทั้งหมดก็มาดูเหตุการณ์นี้ ฉินซูหยี่ คุณหญิงฉินสวยงามมากจริงๆ สมคำล่ำลือ คุณหญิงฉินโปรดแต่งงานกับข้า ข้าจะพาไปตอกสดๆ เสียบสดๆ มีแต่ขยะชั้นต่ำ น่าขยะแขยงจริงๆ ผู้ชนะในการต่อสู้ชี้ขาดในวันนี้จะต้องเป็นคุณหนิงเท่านั้น ที่คู่ควรกับนายหญิงของข้า แม้แต่คนเก็บขี้ยังหล่อกว่าไอ้แก่ใกล้ลงโลงนี่อีก เส้นผมยาวๆนี่ แสบตาจริงๆ ผมยาวขนาดนี้ หวังว่าจะไม่มีผลต่อการต่อสู้ของข้านะ ไอ้แก่ซู มีคำพูดก่อนตายหรือไม่ จงพูดออกมาซะ ไม่งั้น แกจะเสียใจที่ไม่ได้พูดออกมา ข้าขอโทษ ข้าเพิ่งตื่น รู้สึกมึนงง เลยไม่ได้สนใจที่เจ้าพูดล่ะนะ อย่า ตายซะ สวัสดี ดูเหมือนว่าข้าจะไม่จำเป็นแล้วละ เฮ้อเฮ้อ บะ บะกันนะ มันรับหมัดของข้าด้วยมือข้างเดียวได้ยังไงกัน มะ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยังไงกัน ไอ้แก่มึงโกงงั้นเหรอ เอ๊ะ อะไรกันน่ะ บ้ากันนะ ไอ้หนู หัดเคารพคนชราและคนเยาว์วัยซะมั่งนะ เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย มือของชายชราคนนั้นยังจะเหลืออยู่อีกเหรอ ข้านึกว่าแหลกไปแล้วล่ะนะ ฉันชื่อซูหลี่เหมียง ฉันเคยเป็นผู้เล่นสูงสุดในเกมฝึกซ้อมตู่ฉือเทียน ในระหว่างการปิดเซิร์ฟเวอร์ของเกม ฉันได้เดินทางไปในโลกแฟนตาซีแห่งนี้โดยบังเอิญ และตอนนี้ฉันกำลังจะเผชิญหน้ากับความท้าทายแรกในโลกแห่งนี้ อะไรกัน ไอ้สารเลวนั่น มันสามารถรับหมัดของคุณชายหนิงได้งั้นเหรอ ชุดเกราะปีศาจอย่างนั้นเหรอ ฆ่ามันซะ ข้าจะยกสมบัติให้เลย ถ้าฆ่ามันได้ ข้าประมาทเกินไป ข้าไม่คิดเลยว่าไอ้แก่นี่จะแกล้งทำเป็นหมูรอกินเสือ เด็กน้อย เจ้ากำลังจะตาย เจ้าต้องไปพบแพทย์ซะ ไอ้แก่ยุ่งไม่เข้าเรื่องนะ มันก็แค่การทดสอบทักษะเล็กน้อยเท่านั้นเอง ตอนนี้ชุดเกราะปีศาจเพลิงของข้าเริ่มหิวกระหายเลือดซะแล้วละ อืม งั้นหรือ ฆ่ามันซะ มันก็แค่ไอ้แก่ที่ใกล้จะลงโลง มันยังจะอวดดีอีก ไม่ต้องห่วง คุณชายหนิงของเรายังไม่ได้แสดงพลังที่เต็มที่ ใช่แล้ว รีบๆทำให้ไอ้แก่นั่นสะกดคำว่าตายได้แล้ว ถ้างั้นก็เข้ามาเลย ไอ้ลูกหมา แก แกกล้าท้าทายข้างั้นหรือ ข้าอยากรู้เหลือเกิน ดูสิว่าไอ้แกจะทำยังไง อย่า อย่า ลมหายใจของมันแข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ ต่อไปข้าจะแสดงให้ดูถึงพลังของชุดเกราะปีศาจเพลิงที่แท้จริง เฮ้ย ไอ้แก สนใจข้าหน่อยเว้ย ชุดเกราะปีศาจเพลิง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยาเอ๊ะ ท่าไม่ดีแล้ว ไอ้หนูนี่ มันไม่ได้คำนึงถึงชีวิตของผู้ชมเลยงั้นเหรอ ชุดเกราะปีศาจเพลิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มสูบ อย่า เปิดวิชา ดูยังไงก็สูสีกัน ไอ้แก่ซูเก่งขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ หนิงเต๋ายู่ ปรมาจารย์หนิงชนะ ดี หลี่เมียง คุณชายหนิงชนะแล้วคาดไม่ถึงจริงๆ ตระกูลซูจะชนะตระกูลหนิงได้อย่างไร คุณหนู คุณชายหนิงชนะแล้ว อะเอ๊ะ What the fuck อะไรวะ เป็นไปไม่ได้ ดูเหมือนว่าข้า ข้า เฮือ ผู้ชนะของการดวลครั้งนี้คือ ซูหลี่เมียง เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน นี่มันอะไรกัน บ้ากันนะ เป็นไปไม่ได้ คาดไม่ถึงจริงๆ ทุกคนไม่สามารถตัดสินคนจากรูปร่างหน้าตาของพวกเขาได้ และก็ข้อคิดสำคัญคือ อย่าตัดสินคนจากภายนอกนะครับ เขาเอาชนะคุณชายหนิงได้จริงๆ เป็นไปได้ไหมว่าผู้อาวุโสซูจะเป็นปรมาจารย์ที่หลบซ่อนอยู่ ปะ เป็นไปไม่ได้ นายน้อยหนิง เขาจะแพ้ได้อย่างไร นี่ข้าจะได้อยู่กับไอ้แก่นี่อย่างนั้นหรือ นี่นางหนู หลีกไป อย่าขวางทางคนแก่จะเดิน ผู้หญิงมีผลแค่ว่า ฉันจะชักดาบได้เร็วแค่ไหน อะ เอ๊ะ หี มันเพิ่งจะชนะโดยการพึ่งโชค มันกล้าดียังไงถึงได้มาหยิ่งผยองขนาดนี้ ฉัน ฉินซูหยี่ ไม่เคยถูกใครเพิกเฉยขนาดนี้มาก่อน สิ่งที่ฉัน ฉินซูหยี่ต้องการค้นหา จะต้องเป็นคนประเภทที่มีศักยภาพสูง และคาดว่าจะอยู่บนเส้นทางการเล่นแร่แปรธาตุทองคำ สรุปแล้วสงสัยข้าคงต้องหาทางใหม่เสียแล้วล่ะ อ่า โอเค เอาเป็นว่าตัดจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หนึ่งและก็ตอนที่สองนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ